โรงเรียนทหารสารบรรณ
สวัสดีค่ะ ทางกลุ่มของเราจะมานำเสนอวิดีโอเรื่องการลาพักผ่อนประจำปีค่ะ โดยจะยกตัวอย่างกรณีของข้าราชการชายมาขอความรู้จากข้าราชการที่ปฏิบัติงานมาก่อน เพื่อนำไปเผยแพร่ต่อค่ะ ส่วนเรื่องราวเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับพี่อ้นผมมีเรื่องจะขอคำปรึกษานะครับ พี่พอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับวันลาพักผ่อนประจำปีไหมครับ ได้ครับเต้งั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยโอเค
สิ่งที่ข้าราชการควรมีความรู้เกี่ยวกับการลาพักผ่อนประจำปี ข้าราชการทหารมีสิทธิ์ลาพักผ่อนประจำปีใน1ปีได้10วันทำการ โดยไม่ถือเป็นวันลา เว้นแต่ผู้ที่ได้รับการบรรจุรับราชการทหารไม่ถึง6เดือนไม่มีสิทธิ์ลาพักผ่อนประจำปีได้ ผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ลาพักผ่อนประจำปี คือผู้ที่ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการทหารไม่ถึง6เดือน ซึ่งมีดังนี้ 1. บรรจุเข้ารับราชการเป็นข้าราชการทหารครั้งแรก 2. ลาออกเพราะเหตุส่วนตัว ซึ่งต่อมาบรรจุกลับเข้ามารับราชการใหม่ 3. ลาออกเมื่อดำรงตำแหน่งทางการเมือง ต่อมาบรรจุกลับเข้ามารับราชการหลัง6เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกจากราชการ 4. ถูกสั่งให้ออกจากราชการตามความประสงค์ของทางราชการ ต่อมาได้รับการบรรจุกลับเข้ามารับราชการ สำหรับหลักเกณฑ์ในการลาพักผ่อนประจำปี ลาได้ไม่เกิน10วันทำการต่อปี ยกเว้นบรรจุเข้ารับราชการไม่ถึง6เดือนไม่มีสิทธิ์ลา สะสมวันลาได้ไม่เกิน20วันทำการ รับราชการติดต่อกันตั้งแต่10ปีขึ้นไป มีสิทธิ์สะสมวันลาพักผ่อนได้ไม่เกิน30วันทำการ ผู้มีอำนาจอนุญาตให้ลาครั้งเดียวหรือหลายครั้งได้โดยไม่ให้เสียหายแก่ทางราชการ สำหรับแนวทางการปฏิบัติ 1. ส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตและเมื่อได้รับอนุญาตจึงจะหยุดราชการได้ 2. หากมีราชการจำเป็นผู้บังคับบัญชาสามารถเรียกตัวมาปฏิบัติราชการได้